และเพื่อในเกม gongza ครับผมไง skin นี้เพื่อทีมไทยครับผม สวัสดีครับชาวเดอะสเก็ตทุกท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้อยู่กันในเกม Overwatch 2อีกแล้วนะครับเราจะมาซื้อแพ็คหนึ่งเพื่อสนับสนุนทีมชาติไทยครับผมนี่ครับแพ็ค World Cup ชุดยักษ์ใหญ่การระดมทุนมวลชน Overwatch World Cup ครับซึ่งเรียกว่าน่าซื้อมากเพราะประเทศไทยอยู่ตรงข้างหน้าเลยครับผมโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแพ็คที่เรียกได้ว่าใหญ่มากๆนะครับ 3,200 เหรียญในเกมก็ถือว่าราคาดูเดือดอยู่แต่ว่าเท่าที่เราซื้อไปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการเป็น prize pool ให้สำหรับทีมในส่วนของ การแข่งขัน Overwatch World Cup นั่นเองนะครับก็เรียกว่าซื้อเพื่อทีมไทยเลยก็ว่าได้ซึ่งจะมี2แพ็คนะจะมีแพ็คแรกคือ 1,000 นะครับ 1,000 ในเกมก็ตีประมาณว่า300กว่าบาทนะครับ 1,000 ในเกม ก็จะเป็นตัวเล็กก็คือแบบใครแบบซื้อตัวเล็กก็ได้ก็ได้ skin ในส่วนของลูซิโออย่างเดียวแต่ถ้าซื้อตัวใหญ่นี่เราซื้อเพื่อทีมไทยเลยนะครับผมมาก็ได้ skin ในส่วนของเซอร์เจนครับนักรบวารี นะครับเป็น skin World Cup เนาะสวย โอ้สวยจัดเลย แล้วก็ skin นี้นะได้ด้วยแล้วก็ตรีศูนย์เป็นท่าถือ แล้วก็ในส่วนของ Overwatch World Cup นะครับเป็น charm ห้อยวุฒของที่ระลึก ถ้วยรางวัล World Cup 2023 นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของป้ายชื่อซึ่งมีเราด้วยไงต้องใส่แล้วว่ะแล้วก็เสียง นะเสียงในส่วนของนี่ต้องซื้อครับ 3,200 ตีเป็นเงินไทยประมาณ30 เหรียญครับ30 เหรียญนะตีเป็นเงินไทยประมาณ30 เหรียญนะครับก็ถือว่าดูเดือดอยู่แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อทีมชาติไทยเราพร้อมที่จะเปย์ไปครับ 3,200 Let's go ซื้อแล้วแล้วกำลังมวลผลแล้วเรียบร้อยfor ทีมชาติสวมใส่เลย ว้าดูดีจัดใส่ให้หมดโคตรเท่เราต้องใส่ทีมไทยด้วย ป๊าบไงล่ะ skin ลูซิโอไม่เท่าไหร่ครับผมไปเล่น skin นี้ดีกว่าโซเจนครับ let's go ลุยปืนถือว่าสวยดีนะ มันออกไปทางดูเอเลี่ยนเอเลี่ยนหน่อยนะแต่ก็แบบดูสับประหลาดหน่อยดูแบบก็โอเคเท่ก็เท่แหละ <laughs> ดูเท่อยู่นะครับสนับสนุนทีมไทยครับไปลุยครับ มาครับผมเข้าเกมกันมาแล้วครับในส่วนของโซเจนโอ้โหนักรบวารี โคตรสวย skin ดูดีจัดดูดิ มีฟองด้วยแล้วก็มีในส่วนของแสงบนหัวแล้วตานี่น่ากลัวจัดแล้วก็มีในส่วนของ ผ้าที่เคลื่อนไหวตลอดฮะ ก็ ถือว่าดูดีนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะที่แบบในส่วนพวก skin พวกนี้มันจะแบบไม่ได้มี เอฟเฟกต์พิเศษนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ mythic เพราะว่าในเกมนี้ ถ้าที่ผมดูมา จะมีแต่ mythic เท่านั้นนะครับที่จะมีแบบความแบบพิเศษนะน่าเสียดายน่าเสียดายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าโอเคเราซื้อเพื่ออะไรเราซื้อเพื่อสนับสนุนทีมชาตินะฮะ เราเล่นนี้เสร็จเราเล่นลูโซ่ต่อแล้วกันเนาะเล่นได้ครบครับมี skin อะไรเล่นได้ครบ เรียกว่าไหนๆก็จัดให้ทีมชาติไทยแล้วครับเราต้องเล่น skin ให้ครบ มาเดี๋ยวตัวลุยครับ
To be known for kicking your butt.
โซเจน ตรงปืนนี่แบบมียึกหยือยึกหยือด้วยนะ ขยับได้ด้วยนะปืนขยับได้ครับ let's go แพ็คนี้เราซื้อเพื่อสนับสนุนทีมชาติไทยนะครับนะ
Good to see you.
ไปครับ let's go มามอยร่า ไปฮะ โอ้ ยิงไปหนึ่งที แล้วมีไฟแล้วผมมันพอไปผมถอยมาโดนไฟแล้วมีคนแฮ็ก ตายฮะโอเค
Next time.
ยิงไม่โดน บ้าเลย บ๊อบจะมาแล้วเนี่ยบ๊อบอะโอ้โห อ๊ด ตรงนี้น่าจะยิงใส่ก่อน คือเก็บจนจะร้อยละเมื่อกี้ เพื่อยิงต่ออยู่ฮะโอเค นี่ยังแทบไม่ดันกันเลยนะ <laughs> ยังไม่มีใครดันหุ่นถึงจุดเลยนะ ยังไม่ถึงจุดที่ดันเลยอะ
Will I?
ยิงต่อกันอยู่ฮะ ก็เรียกว่าดูเชิงกันก่อนดูเชิงก่อน สไลด์มาดึงโดด ผมกำลังมาครับเพื่อนแล้ว robot ดันไปแล้ว ดันไปแล้วหน่อยนึง ดีว่าว่ะ โอเคครับ อะไรล่ะเพื่อน มันเมดอะดิ โอ้โห อยู่ใน point ไม่ได้ ไปเลยบิว
Ends now.
แล้วเพื่อนดึงกลับมา
Cooling down.
สวย โดนไปก่อนหนึ่งที ปล่อยเมทเยอะไปหน่อยไม่เป็นไร ถือว่าเพื่อนเราสู้อยู่เพื่อนเราสู้อยู่โอ้ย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  เดี๋ยวค่อยๆยิงไป โอ้ลูกบอลลูกบอลลูกบอลเพื่อนดึงขอบคุณครับ
Empowered and ready to fire.
ดันอยู่เรื่อยๆฮะเรื่อยๆเรื่อยๆ หุ่นแตกไปครับบ๊อบไปละ
I'm on fire.
บ๊อบมุมนี้ด้วยดิ
You're falling apart.
บ๊อบมุมนี้เล่นลำบากอยู่นะ เพื่อนเราสวยอยู่ อะไรเพื่อน สวัสดีครับ ถ้ามันใกล้ก็ยิงลำบากหน่อย
Precision and control.
ทำไมถึงรู้ครับอ๋อเล่นแอดบ่อยก็โดนเหมือนกัน <laughs> คือโดนโดดใส่ที่โอกาสที่แอดจะสู้ได้คือยากอยู่นะเพราะว่าด้วยความที่แบบ มันจะแบบนะ
I'm on my game now.
ลื่นไหลลื่นไหลอยู่อะ เอายิงครับเอาหุ่นแตกสวยมาก มันเหม็นเลยเหรอเหม็นแล้วก็เราก็ถอยดีครับรออะไรฮะ
Forward spawn activated.
โอเค Life Protect Life ครับ ultimate ช่วยชีวิตเลยฮะ
Thanks.
เมดปะ
This ends now.
เออ
That's one.
อะไรเพื่อน อะไรครับแล้วเพื่อนเราฮิวจัดแล้ว nerf ดิสเลย มันจะเรียกหุ่นมาอัดหน้าเราสิรู้ ว่ามันเดือดจังวะเนี่ยนี่มันโอ้โหแบบเดือดแบบไม่ต้องพงต้องพักกันเลย มาเลยเพื่อน มายิงมาก่อนหนึ่งที ยิงมาก่อนหนึ่งที
That feels much better.
เอาติดอะไรติดไอ้นี่หู ติดไอ้นี่หุ่น โอ้โหเศร้า มันเอาลิงมาแล้ว โอเค แล้วเขามาหาตรงนี้พอดีแล้วมุมดีจัดชอบเลย โอ้ ยิงกันแบบโคตรเดือด ซาเรียนเรามีกาเบตันเซิร์กนะ น่าจะยืนมอบฮะ เพราะว่าเราดันไปไกลมากแล้ว
Just need a new plan. My ultimate is charging.
เมดครึ่งหนึ่ง โอ้จริงๆแค่เซิร์ฟทีหนึ่งก็ถ้าดูดได้สวยๆก็ฆ่าได้หมดละ ยิงไปก่อนหนึ่งทีให้ฮะนั่นแหละฮะ
Ah, thanks.
ยิงไปดิครับยิงหัวเลยโอ้โหแล้วมันแล้วเพื่อนเราดูดเพื่อนเราดึงเพื่อนเราดูดเลยวะ
Powered and ready to fire.
มันเบรกว่ะ
Enemy team is pushing forward.
ไฟเด็ดวิวครับ ตายไปหนึ่งแล้วกัน
I'm on my game now.
โอ้แล้วมันติดอะดิ ไม่ได้ไม่ควรติเมต อันนี้ไปก็น่าจะตายแทนนะ อ๋อแล้วผมติดแล้วอ้าว ทีมไม่อยู่อ่ะ อ๋อคนที่รอดเมื่อกี้คือริปเปอร์ครับที่มายืนอยู่ที่บอกว่าผมทำอะไรไม่ได้ครับ <laughs> ผมทำอะไรแล้วริปเปอร์มาสู้ลิงแล้วฮะโอเค
Recalculating.
ฝากด้วย
I'm ready to overclock.
overclock มาละ ไปครับ
Dodge this.
That feels much better. This ends now.
เอ็นนาวไปดิ ต้มจุ่มอะครับ
Calculated.
มาดิครับ
Cooling down.
อันนี้เหรอแล้วเพื่อนดึงกลับขอบคุณมาก
Thank you.
ได้ปะ ตายแหละ ไปไหนล่ะเพื่อน on fire อยู่นะครับ on fire อยู่นะครับ ไพมอนเบรกน่าจะมีแล้วนะ
Area denial.
ต้องโดนหนีแล้วเพื่อนนั่นแหละ โอเคสวยมาก
Design at work.
แล้วลิงเราอยู่ ดีว่าเราเอาลิงอยู่แล้ว self-destruct ครับ แล้วได้ด้วยฮะไม่รอดฮะ
Inbound with cargo.
จะตายน่ะ นิดเดียว
You're falling apart.
อ่ะไปหนึ่งที ทำมันเบรกว่า
Railgun powered and ready to fire.
แล้วได้ฮะเดบาซัมไป ไม่โดนดิ โอ้เมดเลยอ่ะเพื่อน
Not so fast.
แล้วผมใส่เรื่อยๆมา แล้วเราโดดใส่เหมือนเดิม ไงล่ะไกลๆก็อ้าวแล้ว2ตัวครับ ไลฟ์โปรเทคไลฟ์ไป ทำไมเพื่อน ไปให้ หนีไปไหนละ ผมดูซัมติงแล้วผมโดนหรือเปล่า ผมไปไกลเลยครับ ได้อยู่ ตายครับ ดิสเอ็นนาวมาบ๊อบ ต้มจุบบุรีเฉาอีก ยิงใครดีวะเนี่ย
Recharge.
ดึงเพื่อดึงสูงมากแล้วดึงมา แล้วมันเดือดจังวะ
Efficient design at work.
ยิงซับก่อน เซลที่ซักมา บึ้มมันไม่โดนใครเลย โอ้โห แอดพยายามยิงผมแอดพยายามยิงผมครับ แอดพยายามยิงผมครับ ยิงไปหมื่นกว่าแล้วเนี่ย <laughs> ยิงไปหมื่นกว่าแล้วครับ
Adjust my approach.
โอ้โหแล้วแบบ โคตรตึง เกมนี้ตึงจัด
Against the odds.
เกมนี้ตึงจัด กลับเลยเพื่อน โอเค เพื่อนไปได้เหรออ๋อ เพื่อนไปลำเมื่อกี้ ยิงไปก่อนฮะ
Area denial.
ยิงไปก่อนฮะโอ้โอ้โอ้แม่นซะด้วยขอบคุณครับ
Much thanks.
เพื่อนเราไปล้ำเมื่อกี้เพื่อนเราไปล้ำ ปลาไหลมอเลมาแล้วผมออกเลยครับแล้วมันไม่รอดอะดิ แล้ว clearing area ไปข้างหลังแล้วไม่ได้ใครเลยครับ Light protect Light สู้ครับ Tear of Light มา
Gonna need a new paint job after this.
ได้ ไหมสู้อยู่ไกลๆผมมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นรอแต้ม kill แล้ว kill ไปหนึ่งครับ Self-Destruct ครับฆ่าในส่วนของแอชได้ครับแล้วผมกำลังไปต่อ เก็บ2ครับแล้วมาแล้วก็บิสซาร์ดของเหมยครับแล้วเหมือนจะมีคนยืนแข็งแล้วโดนดึงกลับมาได้ครับไลท์กริปมาต่อ Tear of Light ครับที่จะเล่นหรือจะพลาดครับตอนนี้เอาสักอย่างเดี๋ยว อะไรล่ะเพื่อน
Maybe stick to magazine covers.
แล้วผมมาต่อแล้วฮะเดินมาไล่ยิงแล้วโดนแอดยิงเนี่ยละมาครับ
This ends now.
overclock มา ปึ๊บ ไปเลยเพื่อนอย่าบ๊อบอย่ายิง บ๊ <laughs> อบยิงผม โอ้ถ้าเมื่อกี้บ๊อบไม่ยิงนี่ต่อแล้วนะแล้วบ๊อบเขาหันมายิงผมไง โอ้โหคือยังไงก็ตายอ่ะอย่างน้อยก็ฆ่าเจ้าของได้อ่ะ <laughs> ฆ่าเจ้าของบ๊อบได้30 วิครับโอ้ฝั่งนู้นถ้าดันนี่คือต้องดันไกลมาก เดดบัสซอมสวยๆครับ รออยู่จ้าเอาฝั่งนู้นออกจากเกมไปแล้วครับน่าจะชนะแล้วล่ะ <laughs> ออกจากเกมอย่างนี้
Victory is in sight. Don't get caught.
โอเลเซนครับ โดดขึ้นมาอ้าวไม่ถึงเขาเรียกว่าหลอก ปลาไหลมอเลยครับเทอร์เซิร์ Self-Destruct กันต่อเอาทุกอย่างที่มี แล้วมีคนเพิ่งเข้ามางงเหมือนกัน Clearing area
Railgun powered and ready to fire.
ตายเดี๋ยวเพื่อนมาสวยมาก
I'm on my game now.
Very good ครับโคตรสุดเดือดเรียบร้อย
Stay with the robot.
คนเพิ่งเข้ามางง เรียบร้อย <laughs> วันนี้เข้ามาบอกงง โคตรเดือดโอ้เกมนี้เดือดมากยิงไป 13,000 ฮะ ดูเดือดจัดจัด ดูเดือดจัดจัดโอ้ท่าเท่แล้วเพื่อในเกม gongza ครับผมไง skin นี้เพื่อทีมไทยครับผมสวยอยู่ ไปฮะดูช็อ
This ends now.
ตดิเซนนาวฮะแล้วยิงใครวะเนี่ยอ๋อเดินไปยิงข้างหลังแล้วโป๊ะเข้าไป1โป๊ะเข้าไป2
Calculated.
โป๊ะเข้าไป3แล้วไม่โดนแล้วยิงต่อโอเคสวยครับผม
Cooling down.
very good ไปเดี๋ยวเราไปเล่นในส่วนของลูซิโอบ้างดีกว่านะไหนก็ซื้อแล้วครับเล่นให้ครบครับเล่นให้ครบ อ๋อ skin ลูซิโอเป็นสีม่วงอะครับนึกว่าเป็นสีนี่ เนี่ย skin Overwatch World Cup ครับ สวยงามอยู่ไป ลุย มาครับผมเข้าเกมมาแล้วครับกับลูซิโอครับผมไง แปะหัวไว้เลยว่า Overwatch World Cup ครับผมแหมเขาเรียกว่า ต้องจัดเล่นด้วยฮะเดี๋ยวเล่นไม่ครบฮะไปครับลุย มาครับผม แล้วตรงปืนนี่มีคำว่า Overwatch World Cup ด้วยนะไอ้ เรียกว่าแพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะครับก็ซื้อได้ทั้งหมดนะครับใครที่แบบอยากสนับสนุนการแข่งขัน World Cup นะครับเป็น Prize Pool ให้กับทีมแข่งนะครับอย่าลืมจัดกันผมจัดให้แล้ว เพื่อทีมชาติครับมาเล่นลูซิโอกันบ้างดีกว่า ลูซิโอนี่ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะ ปรับ มาก่อนแล้วผมมาก่อนแล้วผมยิง แล้วมันจะอ้าวแล้ววับสักไกลเลยพี่ชาย จัดมาก่อน อ้าว แล้วโดนซิมอ่ะ <laughs> โอ้โห แล้วผมโดนซิมกี้ขวาใส่ใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วมาโดดรับ damage นะเมื่อกี้โอ้โหสุดยอด very good เลยครับ เรียกว่าผมมารับ damage ให้เพื่อนนะเป็นคนดี โอ้ โหไม่น่าไหว ดันไว้ก่อน บูทมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนมาฮิวสู้ ยิงก่อน โอเค รับเพื่อนก่อน ไปเลยเพื่อน let's go โอเค เป็นตัวที่ผมเล่นนี่ต้องตั้งสตินิดนึงฮะ โอเค เรามีซาบาเรียฝั่งนู้นจะ ultimate อะไรต้องมีซาบาเรียด้วยวะ ไม่มีเลยอะ นาโนเหรอนาโนลิงอะไรอย่างเงี้ย เรื่อยๆฮะเรื่อยๆ วอลลี่ครับ ไป ไพมอนเรกอู้แล้วมันโดดใส่อย่างนี้ แต่เป็นไพมอนเรกที่มีในส่วนของไอ้นี่ด้วยไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไพมอนเรกที่มี nano boost ด้วยไงเลยเล่นลำบากครับ แล้วผมกำลังไปเพื่อน
Servants never die.
เออ เออ เออดันออกไป เกือบตายน่ะ ดันออกไปก่อนนั่นแหละฮะโอ้ อ่ะดันออกไปให้นั่นแหละฮะรับ damage ไปเพื่อนนั่นแหละ ตามมันเพื่อนเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน อันนาตายปะโอเคสวย เป็นตัวที่เล่นแล้ววุ่นวายมากครับผมเนี่ยกดไปกดมา สวยอยู่ เมดเรามีซาวบาเรีย ใช้ตอนไหนดีกว่า ก็อตยูก็ต้องใช้นะถ้าก็อตยูมา เพื่อ save ทีมอะ เสียวโดนดึงเหมือนกันนะ <laughs> อึ๊บ ข้างบนเหรอ โอ้ดึงไม่โดน ฝั่งนู้นที่เมดเลยโอ้โห EMP Activated แล้วสวยมากครับ ไฟเลตวิวไปแล้วได้ใครมา ได้มาตั้งตัวหนึ่งโอ้โห ต้อง drop ช่วยละโอเค เออ เรือจัดไว้ตอนนี้เว้ย แล้วผมจะเอาใครดีอะ โอ้วุ่นวาย ก็ยูไมไซส์เลยเหรอ โอ้โหก็ยูนี่คงไม่ไหวเหมือนกันนะ โอเค เรียบร้อย ไปครับ อึ๊บมา ฮึบ ไหนมีคนเปล่าวะ ยิงมาก่อนยิงมาก่อน มีป้อมข้างบนเหรอ ยิงมาครับนั่นแหละฮะยิงผมมายิงผมมาเพื่อนฝั่งนู้นลุนโซ่เหมือนกัน ฮุกป่ะ ดันออกมาก่อน เวลคัมแมทแล้ว ลงไปข้างล่างไป โอเค ไม่เป็นไร บูทก่อนบูทฮิว กลับเลยฮะอย่างนี้กลับเลยครับโอเค บูทครับ บูทฮิวอยู่ ยิงไปครับยิงไปครับ นั่นแหละฮะเรื่อยๆ เมทเรามีเมทเรามี นึกว่าจะมาถ้ามานี่ผมดันตกเลยเนี่ย มีคนหลับเหรอ เทเซอร์มาวะ โอ้โห โอ้โห แล้วผมดันแล้วดึงก่อนอึ๊บ โอ้โห โอ้ ได้เพื่อน ไม่โดนใคร เพียที่ไปเด็ดเราได้หนึ่ง แล้วโอ้ซาบาเลีย เห็นจะตายแล้วที่ผมซาบาเลียน่าจะตาย thank you ครับ โอเค ลูโอไปไหนอะเพื่อน ดันกลับไปก่อนดิ เอาให้ตายฮะเอาแล้วเพื่อนล่วงไปดิ แลกกันวะ บัชชั่นวะ เดี๋ยวผมไปรับเพื่อนก่อนดีกว่า โอเค แต่ซัมบ้าน่าจะไวอยู่มั้ง โอเค โอ้โห ไหวไหมนะคนเดียวนะ เสียวโดนดึงเหมือนกันนะ ฟาดไป <laughs> ไปรับไอ้นี่หน่อยเพื่อน ยิงมาครับยิงมาครับสวยครับมา เย้ยแล้วแรงเกินไปพี่ชายโอเค ปิดบูธ สวย โอ้ยิงไป 4,000 แล้ว โอ้ไม่ทัน ริปเปอร์ว่ะ ได้จะทันไหมเนี่ย ต้องลองดู แล้วมันฮุกบัตเย้ยไม่เอา เกือบตายขนาดนัดเดียว ก่อนดูมันกดแตงหน่อยแล้วเหมยเอามากันให้ฮะขอบคุณมากครับ ต้องเข้าแล้วเพื่อน ตามเราไป EMP activate แล้วไปลุยฮะ สวยอยู่แล้ว drop ไว้ก่อนผมก็ drop เหมือนกัน drop กันทำไมวะเนี่ย งงเหมือนกัน โอ้โดนดันเยอะโดนดัน โอเค อ๋อยังไม่หมด ยังไม่หมด ดันออกไป ไปเด็ดวิวฮะ มันกันได้พอดีอีกสวยมาก แต่ได้น่าจะมาแล้วเนี่ยมันยิงขนาดนี้แล้ว เอาแล้วไปติด โอเค โอ้โดนดันโอ้โหโดนทุกอย่างแล้ว welcome mat โมเทนคอ โมเทนคอมาเหมือนจะไม่ได้ แล้วยังได้อยู่ซาเลียเราเอาอยู่ฮะ ตอนนี้ <laughs> นี่ผมยิงไป5,000 ไปเพื่อน โอเค เดือดจัด คนอยู่นู่นเหรอ ลงไปเพื่อนไปเล่นข้างล่างเอายางอีก อุ๊ด ไม่ทัน EMP activate EMP สวยแล้วเพื่อนเราชุบ หมุนตัวสวยมาก ได้แน่ๆเชื่อผม มันโดนฮะโอ้โหโดนแฮกพอดีเมื่อกี้ไม่งั้นได้ไปแล้วเชื่อผม <laughs> ยิวก่อน โดนห้ามฮิวอีก ระวังเหมย ดันออกไปนั่นแหละไปได้ดันนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละได้นั่นแหละ ดับก่อนดับเพื่อนก่อนโอเค เลือดเยอะเลือดเยอะอยู่เลือดเยอะอยู่ ดันออกไป ultimate เหมือนกันไฟเลตวิวมา ดันออกไปก่อน โหวุ่นวายมากเลยตัวนี้ ต้มจุ่มมุ้ยเฉา โอ้โหแล้วมันมา ไม่เอา โอเค welcome mat มา โดนแหละดันออกไปหามาดิ ดันออกไปหาดิครับมา วู้ โคตรเดือด โอ้เป็นการเล่นลูซิโอที่แบบ เดือดมาก กดทุกอย่างยิงไป 7,000 ฮิวไป 7,000 โอ้เดือดมากเดือดจัดๆครับลูซิโอรอบนี้ very good ครับน่าจะเป็นช็อต Molten Core สักช็อตหนึ่งแหละ โอ้มันช็อตยิงมาเปล่าใช่ Molten Core รอบสุดท้ายปะ เนี่ยใช่ฮะ แล้วผมก็ผลักให้เหมยไปโดนเนี่ยเหมยบอกไม่รอดฮะสุดยอด very good ครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ skin ในส่วนของทั้งโซเจอร์แล้วก็ลูซิโอครับก็ เพื่อทีมชาติครับเรากดกันไว้เต็มที่ก็เป็นเรียกว่าอีก2 skin ที่สวยมากๆนะครับก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุน World Cup นะครับเป็น prize pool ให้กับนักกีฬานะครับก็ไปซื้อกันได้นะครับผมนะโอเควันนี้วันนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้เห็นครับ สวัสดีครับ